ทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไร จะให้เล่นบอล ไปเอาบอลมาสิ ไปเอาบอลมา บอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหน เอาออกไง ออกไง เร็วๆ มาฝั่งนี้ ไหนบอล ไหนบอล <laughs> หืมอะไร จะให้เล่นแต่บอลนั่นแหละ ฮะ จะให้เล่นแต่บอลนั่นแหละ ทำไมอ่ะ ทำไมอยากเล่นแต่บอล ฮะ บอล บอลส้มอ่ะ บอลส้ม บอลส้มอยู่ไหนอ่ะ บอลส้มอ่ะ ไปเอาบอลส้มสิ <laughs> ทำไมต้องเครียดด้วย โอเคนะ แค่นี้เนาะ แค่นี้เนาะ เนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่นกัน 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 โอเคป่ะ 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 เดี๋ยวค่อยเล่นกัน นะ นะ โอเคไหม ไปก่อน ไปก่อน บอลนะ บอลอยู่ไหน บอล อะไร ชวนเล่นอยู่นั่นน่ะ เอาบอลไปไหน บอลไปไหน เร็วไปเอามาเร็ว เร็ววิ่งเข้าไปเร็ว เอาไงอ่ะ โอ้โหย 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 โอ้ย โอ้ย เอางี้เลย จะให้เล่นอย่างเงี้ย ให้เล่นอย่างเงี้ย มันเขี้ยวมันจริงๆเลยเฮ้ย มันเขี้ยว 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 ไม่เล่น ไม่เล่น ไปเลย ไปเลย ไม่เล่นแล้ว ไปเลย ไม่เล่น <laughs> แม่ไม่เล่นด้วยแล้ว เนอะ ขี้เล่นขนาดนี้ฮะ มันขี้เล่นขนาดนี้ฮะ เฮลี่ เฮลี่จะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูก นะ นะ ให้แม่กินข้าวก่อน ได้ไหม ได้ไหมครับ ไปเล่นที่อื่นก่อนไป ไป เฮลี่ ไปก่อนครับ โอเค